Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Jurassic World The Game วู้ฮู้ฮ่าฮ่าก็กลับเข้ามากันอีกแล้วนะครับผม <laughs> มาบ่อยแล้วกันนึกอยากมาก็มานึกอยากไปก็ไปนะครับนี่แหละคือผมนะครับเกมนี้ไม่ได้อะเราต้องเข้ามาบ่อยๆนะครับเพื่อการฟาร์มที่สมบูรณ์แบบนะครับ สำหรับสายฟรีอย่างผมนะครับก็ต้องเข้ามาบ่อยๆอยู่แล้วเพื่อเก็บเงินเก็บทองเก็บไอ้นู่นเก็บไอ้นี่เก็บไอ้นั่นนะครับแล้วก็ดูแลไดโนเสาร์นะครับโดยเฉพาะถ้ามีไดโนเสาร์ดื้อเราก็จะได้ DNA นะครับ <laughs> แต่เราก็ต้องเก็บเงินอยู่แล้วอะไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับผมก็จะแนะนำ ไดโนเสาร์ไม่ได้อะเอาไว้ตีสัตว์โลกล้านปีนะครับส่วน สัตว์น้ำสงสัยก็ต้องเอาไว้ตีแพ็คนะอะเอาเป็นนี่ก็แล้วกันนะครับ <laughs> ผมจะแนะนำตัวไหนดีอะคิดดูก่อน เอาเป็นเจ้าไก่ก็แล้วกันนะง่ายๆ <laughs> จะเป็นใครไม่ได้ก็ต้องไก่ตัวนี้นะมันก็มีชื่อว่า PHORUSRHACOS นะครับนั่นคือชื่อของมันหรือเรียกว่าลาคอสก็ได้นะครับ ก็นำเข้า ประกวดโดยสมาคมไก่ชนแห่งประเทศไทยนะ <laughs> ก็ดูสิโอ้เหมือนไก่ก็ขนาดนี้ทั้งโอ้โหรูปทรงแล้วก็การวิ่งเร็วของมันนะครับแต่ว่าอาวุธร้ายของมันเลยน่าจะเป็นจะงอยปากดูดิมันก็น่ารักเหมือนกันนะครับถ้าเอากันตรงๆแต่ดูท่าไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่นี่ <laughs> ถ้าจะงอยปากนี่ถ้าเกิดว่าเรียกว่าเจาะไปที่กะโหลกใครนี่กะโหลกร้าวเลยทีเดียวนะแตกเลยทีเดียวอ่ะไปดูร่างแรกของมันก่อนดีกว่านะครับ ในร่างแรกของมันมันก็เป็นสี standard เลยนะครับจากJurassic World the Game นะครับมักจะเป็นสีนี้ซะส่วนใหญ่นะเอกลักษณ์เด่นของมันก็คือจะงอยปากนั่นแหละเห็นไหมใหญ่โตจะจัดเลยนะถึงปีกมันจะเล็กไปหน่อยมันเหมือนไก่มากกว่านกนะครับ <laughs> แต่มันชอบเดินหนีบๆว่ะดูจากลักษณะนะครับแต่ว่ามันคงวิ่งเร็วน่าดูดูจากมัดขาของมันก่อนนะครับ <laughs> เอกลักษณ์เด่นของมันก็เหมือนไก่ทั่วไปนะครับแต่ว่าก็อย่างที่พูดนั่นแหละก็คือมีแหละว่ามันมีขนกระจุกหนึ่งนะที่หัวเห็นไหมแล้วหัวก็ใหญ่มากเลยนะ <laughs> มึงก็ทรงแปลกๆดีเหมือนกันนะแต่ว่าไม่เหมือนโดโด้นะโดโด้มันจะอ้วนสั้นกว่านี้นะ <laughs> อ่ะไปดูร่างที่สองของมันนะครับ ในร่างที่สองของมันมันก็เริ่มมีสีสันที่ฉูดฉาดขึ้นนะครับก็คือตัวมันก็จะเป็นสีม่วงนะครับแล้วก็ ตรงคอมันก็ข้างบนคอนะหลังคอมันก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับหัวเป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วก็มีจุดๆเห็นไหมที่หน้าอกนะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ที่ขาก็ยังสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับแล้วก็มีขนกระจุกหนึ่งที่ตรงหัวนะ <laughs> ต้องเรียกขนกระเด็นขนกระเด็นมา นอกนั้นขนมันเรียงสวยงามมีกระจุกหนึ่งอยู่บนหัว <laughs> เป็นขนยาวอะโอเคไปดูร่างที่สามของมันนะครับ ในร่างที่3ของมันนะครับสีสันมันก็ยิ่งสดขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ที่ปากก็เริ่มจะออกสีส้มนะครับที่ปีกก็ออกสีคล้ายๆแบบต้องสีอะไรสีมังคุดนะครับแล้วก็สีฟ้าก็เริ่มเด่นชัดขึ้นนะครับที่ขาก็ เหมือนเดิมอะถ้าพูดกันตรงๆแต่ว่ารู้สึกจะดุฟะ <laughs> มึงแห่แห่อย่างเดียวเลยอะมึงจะกินกูใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไปดูร่างที่4ของมันนะครับ ในร่างที่4ของมันนี่ก็โอ้โหสีสันจัดจ้านเลยทีเดียวสีน้ำตาลก็หายไปหมดแล้วนะครับเหลือแค่โคนขาอย่างเดียวที่เป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ที่ขายาวลงไปข้างล่างก็เป็นสีขาวนะครับที่ปลายขาก็นะที่มีกรงเล็บอยู่ข้างขานะก็เป็นสีน้ำตาลนะครับนอกนั้นไม่เป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับที่ขนที่หัวที่เป็นขนกระเด็นก็เยอะขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะตั้งสวยเลย <laughs> สีสวยเลยอะพูดง่ายๆแล้วตรงตาก็เป็นสีฟ้านะครับตรงปากก็เป็นสีเหลืองแล้วก็ตัวก็ออกสีฟ้าม่วงนะปีกรู้สึกว่าจะมีขนเยอะขึ้นนะครับ <laughs> แสดงว่าต้องใช้ในการทรงตัวในการวิ่งนะครับโอเค เริ่มจะแจ๋วแจ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ไปดูค่า status ของมันก่อนนะครับค่า status มันก็มีเลือดอยู่ 1,149 นะครับแล้วก็พลังโจมตี 359 นะครับเรียกว่าพลังโจมตีก็เยอะพอสมควรเลยนะแล้วก็เลือดก็เยอะเลยแหละถ้าเอากันตรงๆนะครับก็เป็นการ์ด การ์ดทองนะพนองเดช <laughs> นี่มันการ์ด legendary เลยเนี่ยเพิ่งจะรู้เนี่ยนึกว่าเป็น super rare นะครับโอเค แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการ์ด legendary นะผมตอนแรกผมคิดว่าเป็น super rare นะถ้าเป็น super rare มันคือโอเคถ้าเป็น legendary นี่ถือว่าน้อยนะถ้าพูดกันตรงๆ <laughs> มีเลือด1,100เนี่ยแล้วพลังโจมตี359นี่ถือว่าน้อยนะไม่ถือว่าเยอะนะครับก็ เรียกว่ายังไงอะก็ระดับล่างๆลงมานะครับก็ไม่ได้แข็งแกร่งมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็โอเคอยู่ก็ใช้งานได้ดีนะไปดูร่าง ไฮบริดของมันก่อนเฮ้ยก่อนจะไปดูร่างไฮบริดดูอัตรา drop เงินก่อนนะครับอัตรา drop เงินของมันก็อยู่ที่ 69,121 ต่อ 6 ชั่วโมงนะครับเรียกว่า 6 ชั่วโมงมันให้แค่ 60,000 เองน้อยจะจัดเลยทีเดียว ไปดูร่างไฮบริดมันทีนี้ มันก็ผสมกับเอนเทลโรดอนนะครับ ก็เป็นพี่หมูป่าของเรานะครับมันก็กลายเป็นเอนเทลโลลาคอสนะครับ <laughs> ผสมกับหมูป่านะครับมันก็เลยปากมันก็เลยแบบว่าโหดขึ้นกว่าเดิมนะก็มีเลือดอยู่ที่ 3,695 นะพลังโจมตีอยู่ที่ 1,155 นะครับเป็นการ์ดทองม่วงนะครับก็ไม่ได้เด่นเรื่องเลือดเท่าไหร่นะพลังโจมตีก็พอสมควรเลยนะอันตรายจะจัดเลยนะครับ <laughs> ก็ควรมีไว้สักตัวหนึ่งนะผมชอบเล่นกับมันมากเลยดูดิมันก็น่ารักเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าพูดถึงนี่มันอาจจะเป็นแบบว่ายังไง นกที่พัฒนามาจาก โดโดหรือเปล่าก็ไม่แน่นะเพราะโดโดตัวอ้วนสั้นนะครับนี่มันก็ยาวขึ้นนะเพราะนี่มันอยู่ยุคน้ำแข็งใช่ป่ะคนละยุคนะหรือว่ามันจะเป็นบรรพบุรุษของไก่นกในปัจจุบันเปล่าก็ไม่แน่นะครับ <laughs> ถ้าใครรู้คอมเมนต์ด้วยละกันวันนี้ผมจะพามันไปต่อสู้ที่ไหนนะครับดูซิว่าถ้าไม่ตายมันจะรุนแรงไหมมันจะโหดเหี้ยมอำมหิตแค่ไหนนะครับเดี๋ยวค่อยดูถ้าไม่ตายมัน <laughs> ไม่ธรรมดาอยู่แล้วมา การแข่งขันเดียวที่มันจะเข้าไปได้เลยนะครับนั่นก็คือ PVP นะครับผมก็จะพาไปตะลุมบอล อันนี้แล้วกัน <laughs> เอาอันสดๆเลยดีฝ่าเอานี้นะครับ เอาแบบสัตว์โลกล้านปีล้วนๆเลยดีฝ่าไหนๆก็ไหนๆนะครับเฮ้ยหรือว่าเอามันไปถีบไดโนเสาร์ดีวะ เออเอามันไปถีบไดโนเสาร์ดีวะ <laughs> เอามันไปถีบไดโนเสาร์ดีวะโอเค มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวให้ผมหาก่อนนะครับ เจอแล้วนะครับมันก็อยู่ราวๆนี้นะผมก็จะเอาน้ำไปตัวหนึ่งแล้วก็เอาเนื้อไปตัวหนึ่งแล้วก็เอานี่ไปตัวหนึ่งนะครับ <laughs> ไปลุยกัน เรามาดูคู่ต่อสู้กันนะครับว่าจะเป็นใครนะครับแข่งแกร่งแค่ไหนนะครับ <laughs> มาเลยอยากจะให้นกจัดการไดโนเสาร์มานานละ <laughs> เฮ้ยฝั่งนั้นโคตรแข็งอะ โอเคแต่ก็พอได้ตัวอยู่นะครับ <laughs> ป้องกันไหม มันดิมันก่อนดิโอ้ถ้าเล่น PVP ส่วนมากจะฝ่ายตรงข้ามก่อนนะผมก็ลืมไป <laughs> ไม่กลัวกุลาจังนานแค่ทีเดียวทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วเรามันแกร่งสุดๆ <laughs> ตัวนี้เปลี่ยนมาก็400เป็น600ทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วมา <laughs> พยายามเก็บสแต็กให้เพื่อนนะครับจะได้ล้มให้หมดนะครับมันเลย <laughs> อุ้ยแล้วมาสู้กันในโดมของไอ้นี่เลยอะสัตว์โลกล้านปีนะทั้งที่มีสัตว์โลกล้านปีอยู่แค่ตัวเดียวนะครับมาเลยกล้าโจมไหมล่ะไม่กล้านะเปลี่ยนตัวมามี600จริงๆด้วย <laughs> เวลาโลดอน นี่มันสายพันธุ์เดียวกันเปล่าโถ่เอ้ยโจมตีหนึ่งนะหมดสแต็กไปโอเค <laughs> เดี๋ยวฉันจะล้มพวกแกให้หมดเลยฉันไม่กลัวพวกแกอยู่แล้ว ตัวนี้มีเลือดเท่าไหร่โอ้มี1,100นะครับอ่ะผมก็ตาหน้ามันจะมี3ใช่ไหมป้องกัน1ป้องกัน2แล้วก็เหลือไว้1นะครับ นั่นยังไงก็รอด <laughs> อมตะสุดๆทำอะไรฉันไม่ได้อยู่แล้วมาเลยเวลาโลดอน นี่คุณลาจังนะเพื่อนรักของนาย จิบหายแล้ว <laughs> โจมตีหนึ่งเพื่อนรักของนายเอ้ยไม่เป็นอะไร <laughs> ทำอะไรฉันไม่ได้อยู่แล้วฉันแข็งแกร่งที่สุดเก็บไว้4เลยนะ <laughs> โอ้ยป้องกัน2กลัวตายเหมือนกันนะโอเค มันก็เหลือ4เท่านั้นนะครับดูสิมันจะโจมตีเท่าไหร่ผมว่าคนนี้โจมตี3โจมตี4ว่ะผมตายเอื้อเสียสละไปแล้วนะผู้ลาจาง <laughs> เรามาวัดใจกันซะหน่อยว่าใครแข็งแกร่งที่สุดโจมตี1โจมตี2โจมตี3ตัวนี้เหลือ100ฟาป้องกัน1 100เท่าไหร่ดูก่อน150 150ผมไม่ตายอยู่แล้วอมตะสุดๆนะครับ160ด้วยอะมาผมป้องกัน1ก็พอตายซะอย่าอยู่เลยตบก็ให้เรียบร้อยโอเค ตายไป1เหมือนกัน <laughs> มี164ฉันไม่กลัวแกอยู่แล้วใส่ก็มาเลยมาบงมาบิดอะไร นี่มันเวโลซีแรปเตอร์ gen 2นะเว้ยความว่องไวไม่ต้องพูดถึงวิ่งเร็วแค่ไหนก็ไม่กลัว เอ้ยสับ โดนทีบไปทีหนึ่งเฉยชีพนะครับแข็งแกร่งอยู่แล้วเราโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4แล้วก็เก็บไม้ตายไว้เพื่อนตายซะอย่าอยู่เลยตบหน้าก็ให้เรียบร้อย ไปแล้วนะครับอ้าว ตะกี้มันตัวต้นแบบไอ้ตะกี้ตัวไฮบริดอันนี้ตัวต้นแบบใช่ไหม <laughs> มาเลยแกใช่ไหมที่บิดไปเป็นไอ้ตัวนั้น เฮ้ยไม่กล้าว่ะโถใจมันไม่ได้เลยอ่ะเอาสิผมป้องกันนะครับ <laughs> จริงๆอยากจะเก็บนี่ไง กะว่าไม่ให้มันเหลือ stack เลยนะครับเดี๋ยวจะเอาพระเอกไปจัดการนะ <laughs> มาเลยโจมตีมาจะไม่กลัวหรอก นั่นไม่ตายด้วยอ่ะโอเค <laughs> ถอยไปเวโลซีแรปเตอร์พระเอกตัวจริงเขาจะออกโรงแล้วออกมา <laughs> จัดการมัน อย่าเอามันไว้ นี่นะวิ่งเข้ามาแล้วกระโดดถีบนี่ <laughs> เรียบร้อยโอ้โหเราวิ่งเร็วฝ่าหลบไม่ทันเลยนะ <laughs> โอ้สุดยอดจริงๆ PHORUSRHACOS นี่โอ้โหโคตรเลยเก่งจัดๆ <laughs> บอกแล้วอย่าให้ถีบไดโนเสาร์นะ <laughs> อ่ะมาดูกันนะว่าผมจะเปิดได้อะไรนะตื่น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 เฮ้ย เงิน <laughs> แต่ไม่กลัวหรอกนะครับถ้าสู้ธรรมดามันจะมีแก้ตัวนะอ่ะขอให้ผมได้แก้ตัวหน่อยนะครับผม <laughs> เปิดไหมดื้อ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 เฮ้ยได้ไดโนเสาร์อ่ะ แกก็ยังดีฝ่าโอ้โหอาหารอะไรต่อมีอะไรอ่ะ <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะเพราะว่าก็ถือว่าสนุกสนุกขำๆนะไม่ได้คิดอะไรมากก็เป็นหนึ่งตัวที่ใช้งานได้ดีนะถ้าพูดกันตรงๆนะในสัตว์โลกล้านปีนะอ่ะพอดีฝ่านะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วฟอย